MAGURO กรุ๊ปเองเนี่ยเราก็เป็นแบรนด์อาหารที่มีวิสัยทัศน์ในการใช้ปรัชญา Give More เราได้ใช้วัฒนธรรมการให้มากกว่าที่ขอ ซึ่งเงินทุนส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะใช้ไปกับการเปิดสาขา ไม่ว่าจะเป็นสาขาใหม่ในแบรนด์เดิม หรือว่าอาจจะเป็นสาขาใหม่ในแบรนด์ใหม่ๆ ลูกค้าอาจจะไม่เคยเห็นเราทำอาหารประเภทนู้นประเภทนี้ เราก็อาจจะสร้างแบรนด์เหล่านั้นออกมาเป็น S-curve ตัวใหม่ๆ ในการต่อยอดธุรกิจในการเติบโตของเรา จุดเริ่มต้นของ MAGURO เองเนี่ยต้องบอกว่าเรามี founder 4 คน ซึ่งเป็นเพื่อนกันมาก่อน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราทั้ง 4 คนก็ได้ตกลงกันว่าเฮ้ยเราชอบอาหารญี่ปุ่น เราไปศึกษาโครงสร้างที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งราคาของวัตถุดิบเองเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันสามารถนำมาเป็นวัตถุดิบพรีเมียมในประเทศไทย แล้วนำมาให้ผู้บริโภคได้ทานเนี่ยในราคาที่เข้าถึงได้ง่าย ตรงนั้นเองเนี่ยเราก็มองว่าตลาดมันยังเล็กอยู่ เราก็ยังมีช่องว่างที่จะ enter เข้าไปในตลาด จากจุดตรงนั้นเนี่ยเราได้ใช้วัฒนธรรมการให้มากกว่าที่ขอ มันก็จะถูกถ่ายทอดออกมาใน DNA ของตัว MAGURO เอง
แล้วอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ MAGURO ค่ะเรามีทั้งหมดกี่แบรนด์นะคะ
ตอนนี้ใน MAGURO กรุ๊ปเองเนี่ยเรามีทั้งหมด 3 แบรนด์ ก็จะเป็นแบรนด์ร้านอาหารญี่ปุ่นที่เปิดมาประมาณ 9 ปีละ อย่าง MAGURO แล้วก็มีแบรนด์ที่ 2 ก็จะเป็น Something Together เป็นร้านอาหารเกาหลีแบบปิ้งย่าง แล้วก็แบรนด์ที่ 3 ของเราเองที่เพิ่งเกิดขึ้นมา 2 ปีที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ชาบู ชื่อว่า HITORI ชาบู
สามแบรนด์นี้ค่ะสัดส่วนยอดขายแบ่งกันยังไงบ้างอะคะ
ตอนนี้สัดส่วนยอดขายเองเนี่ย MAGURO เองอยู่ที่ประมาณ 60% อีก 2 แบรนด์ก็อย่างละ 20% ซึ่งก็เรียกได้ว่าเติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วในแบรนด์ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่
ค่ะ สามแบรนด์นะคะอยากรู้ว่าแต่ละแบรนด์มีประมาณกี่สาขาอะค่ะ
ตอนนี้ MAGURO เองเนี่ยมีอยู่ 14 สาขา HITORI ชาบู 6 สาขา Something Together ก็อีก 6 สาขา จริงๆแล้ว Give More เนี่ยผมว่ามันเป็นการทำธุรกิจที่ยั่งยืน เนื่องจากว่าเราให้คุณค่ากับตัวลูกค้า แล้วก็ประสบการณ์ที่ดีมากกว่าที่เขา expect เอาไว้ ซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็น price point ของเรา แล้วก็สิ่งที่เรามอบให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพอาหาร การให้บริการประสบการณ์ บรรยากาศภายในร้าน แล้วก็ทุกๆอย่างที่ลูกค้าได้รับเนี่ยเขาจะรู้สึกได้ว่าเขาเดินออกจากร้านไปแล้วเขารู้สึกว่าคุ้มค่า นอกเหนือจากเรื่องพวกนี้เราก็ยังมีทีม R&D ที่บอกว่า เราสามารถพัฒนาแบรนด์อาหารหรือว่าสร้างแบรนด์อื่นๆให้เกิดขึ้นได้อยู่เรื่อยๆซึ่งเราไม่ได้มีความถนัดในเฉพาะเรื่องของอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีแต่ปัจจุบันนี้จริงๆเรามีการวิจัยมีการพัฒนาอาหารไปในหลายรูปแบบซึ่งปัจจุบันเราเองก็มีฐานลูกค้าที่มีจำนวนมากเราใช้ระบบสมาชิกณปัจจุบันเนี่ยเรามีสมาชิกมากกว่าแสนกว่ารายซึ่งก็เพิ่ง launch ระบบสมาชิกมาเมื่อไม่กี่ปีฐานลูกค้าเราก็ค่อนข้างกว้างเราก็จะหยิบข้อมูลพวกนี้นำมาวิเคราะห์แล้วก็ใช้กับลูกค้าได้ข้อมูลพวกนั้นเนี่ยนอกจากจะใช้กับตัวลูกค้าแล้วเองเนี่ยเราก็ยังหยิบมาเพื่อพัฒนาเมนูอาหารใหม่ๆตอบโจทย์ลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น
อย่างตาม filing อะค่ะเราจะเห็นชื่อของกองทุน Lombard Asia เข้ามาถือหุ้นของ MAGURO อะค่ะตรงนี้คือเขามาถือหุ้นเราได้ยังไงมีความเกี่ยวข้องกันยังไงอะค่ะ
เมื่อปี 2021 เนี่ยกองทุนลอมบาร์ดก็ได้ให้ความสนใจที่จะเข้ามาลงทุนในบริษัทเนื่องจากว่าผมคิดว่าเขาก็เห็นศักยภาพในการที่จะเติบโตต่อไปได้เขาก็เข้ามาลงทุนในปีนั้นไม่เพียงแค่เงินลงทุนที่เข้ามาลงทุนนะครับเขาก็ยัง contribute ให้เราในหลายๆส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์เรื่องของการดำเนินงานดำเนินกิจการอะไรเงี้ยครับเขาก็เรียกว่าเป็นกองทุนที่เข้ามาช่วยด้วยไม่ใช่แค่ด้านของเงินทุนอย่างเดียว
อยากรู้ว่าในอนาคตอะค่ะกองทุน Lombard Asia อันนี้เขาจะอยู่กับเราระยะยาวไหมคะ
เรามีการคุยกันตลอดกองทุนลอมบาร์ดเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ลงทุนในระยะยาวไม่ได้แบบว่า hit and run แบบนั้น <laughs> กองทุนเองก็จะมีการขายออกพร้อมกับ IPO ในส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็มองศักยภาพในการเติบโตของเราต่อไปยาวๆ
พวกต้นทุนวัตถุดิบที่มันผันผวนนะคะเราจัดการหรือว่ารับมือยังไงบ้างอะคะ
เรื่องพวกนี้เรามีอยู่ในความเสี่ยงก็คือจะเป็น list ความเสี่ยงของเราอยู่ละในแต่ละปีเนี่ยวัตถุดิบแต่ละอย่างก็จะขึ้นลงไม่เหมือนกันไม่เท่ากันเรียกว่าเราก็มีวิธีบริหารจัดการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดในวัตถุดิบตัวหลักๆของเราแล้วก็การสั่งซื้อล่วงหน้าการ forecast ต่างๆซึ่งการต่อรองกับซัพพลายเออร์ต่างๆเมื่อเรามีสาขาเยอะขึ้นเนี่ยเราก็บริหารจัดการเรื่องพวกนี้ได้ดีขึ้น
เราเข้าตลาดครั้งนี้อะค่ะเรานำเงินไปใช้เรื่องอะไรบ้างอะคะ
หลักๆเลยเนี่ยเนื่องจากสาขาเรายังมีไม่มากซึ่งเราก็ยังมีช่องว่างในการเปิดสาขาได้อีกเยอะซึ่งเงินทุนส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะใช้ไปกับการเปิดสาขาไม่ว่าจะเป็นสาขาใหม่ในแบรนด์เดิมหรือว่าอาจจะเป็นสาขาใหม่ในแบรนด์ใหม่ๆซึ่งจะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็เงินอีกส่วนหนึ่ง ก็จะเป็นเรื่องของการนำไปปรับปรุงพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆเรื่องของการระบบการดำเนินกิจการภายในให้มันมีประสิทธิภาพแล้วก็สอดคล้องกับการเติบโตของเราที่จะขยายสาขาต่อไปในอนาคตอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเงินทุนหมุนเวียนเนื่องจากสาขาเรามีมากขึ้น
อย่างตอนนี้สาขาจะมีแค่ในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลค่ะในอนาคตอะวางแผนว่าอุ๊ยอาจจะออกไปไกลกว่านี้หน่อยไหมคะ
ครับ ครับก็ถ้าเมื่อเราเปิด trade zone ในกรุงเทพและปริมณฑลได้ครบแล้วเนี่ยเราก็มองหัวเมืองใหญ่ๆในต่างจังหวัดเราอาจจะไปเปิดเป็นคลัสเตอร์ซึ่งแบบอาจจะมีหลายๆแบรนด์ของเราไปอยู่ในที่เดียวกันหรือในจังหวัดเดียวกันเพื่อง่ายต่อการบริหารด้วย
อยากรู้แผนธุรกิจระยะยาว 3-5 ปีอะค่ะ MAGURO ของเราเนี่ยวางเป้าไว้ยังไงบ้างอะคะ
คือเรากำหนดเป้าหมายการเติบโตของเราภายใน 3-5 ปีนะครับจากการที่เราเปิดร้านอาหารในสาขาที่ยังมี trade zone ในช่องว่างของเราอยู่นะครับในแบรนด์เดิมๆแล้วก็อาจจะมีแบรนด์ใหม่ซึ่งจะให้ประสบการณ์ลูกค้าเนี่ยในมุมมองที่ลูกค้าอาจจะไม่เคยเห็นเราทำอาหารประเภทนู้นประเภทนี้เราก็อาจจะสร้างแบรนด์เหล่านั้นออกมาเป็น S-curve ตัวใหม่ๆในการต่อยอดธุรกิจในการเติบโตของเรานอกเหนือจากนี้เราก็ยังมองถึงการควบรวมหรือ M&A ถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสเราก็อาจจะสามารถควบรวมกิจการในลักษณะที่เป็นธุรกิจอาหารแบบเดียวกันไม่ว่าจะเป็น forward หรือ backward จะเป็นการเติบโตที่เราจะสร้างให้กับกลุ่มของเราอย่างต่อเนื่อง
ข้อสุดท้ายแล้วค่ะมีอะไรที่อยากจะฝากถึงนักลงทุนที่สนใจในหุ้นของ MAGURO ไหมคะ
MAGURO กรุ๊ปเองเนี่ยเราก็เป็นแบรนด์อาหารที่มีวิสัยทัศน์ในการใช้ปรัชญา Give More ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย MAGURO กรุ๊ปเองเนี่ยก็มีการเติบโตต่อเนื่องในทุกๆปีไม่ว่าจะเป็นรายรับแล้วก็ในส่วนของกำไรเองซึ่งเราก็คิดว่าเราก็จะมีการเติบโตต่อเนื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆยังไงก็ฝากหุ้น MAGURO นะครับไว้กับนักลงทุนด้วยละกันนะครับขอบคุณมากเลยครับ